โอเค สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ คือวันนี้ผมแบบเพิ่งตื่นอ่ะ แล้วก็แบบมี FC ส่งเกมมาให้ผมเล่นครับทุกคน คือเขาบอกว่าจะเป็นเกมเหมือนแบบเกมวิ่งเล่นวิ่งไล่แปะวิ่งสนุกอะครับทุกคน นี่ผมก็แบบได้ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าเกมนะครับทุกคนไปะโอเคครับ หน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน แต่ผมแบบ ทำไมเกมมันไม่สนุกเหมือนที่แบบน้องเขาบอกวะ มันเหมือนแบบมันน่ากลัว เดี๋ยวเราจะกดเริ่มเกมมาเลยนะครับ เฮ้ย คือเสียงเพลงแบบทำไมแบบมันหลอนนะทุกคน เฮ้ยแล้วข้างหลังแบบเป็นอะไรเป็นวัดอะไรกุฏิหรืออะไรที่เขาแบบฝังกระดูกอะไรอย่างงี้ปะ เฮ้ยผมว่ามันชักจะแปลกๆนะครับทุกคนเกมเนี้ย โอเคมาละ โอเคครับตอนนี้ผมได้เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน อะไรเนี่ย ผู้รอดชีวิตเอ้ย ไหนว่าเป็นเกมแบบวิ่งสนุกเอ๊ะทำไมมันมีแบบรอดชีวิตอะไรคือมันรอดชีวิตอะไรวะ เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวลองให้น้องๆดูเลยนะครับทุกคน มาแล้วมาแล้วทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นแบบพวกสวนสนุกอะไรอย่างงี้นะทุกคนเฮ้ยอะไรนะภารกิจของผู้รอดชีวิตหาของทำพิธีเฮ้ยนี่มันเกมผีไหมเนี่ยแล้วหมาหอน ออกจากนี้ไปกำจัดผี เฮ้ยแล้วนี่มันด่านอะไรเนี่ยโรงพยาบาลร้างเฮีย นี่คือเกมผีเหรอทุกคน วิเสียงยังหลอนโอ้ ผมไม่น่าแบบแหกขี้ตาตื่นขึ้นมาเล่นเลยถ้ารู้ว่าแบบจะโดนแกล้งเงี้ย เฮ้ย ตกใจหมด ตกใจหมด นี่น่าจะเป็นแบบเพื่อนเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราวิ่งอ๋อกดชิปแล้วข้างล่างสีฟ้าก็จะมีแบบพลังงานเอ้ยมีหีบเดี๋ยวเราขอแบบโอเพนหีบสักนิดนึง เฮ้ยอะไรอ่ะ E อ๋อเหมือนแบบ skill check ได้แล้วปั๊บปั๊บปั๊บนี่อย่างโหดนะครับแค่ skill check นี่แบบ เฮ้ยอะไรเสียอะไรตึกตึกเสียอะไรตึกตึก เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ตะปูขวานอะไรสักอย่างเอ้า โอ้ตายละ โอ้นั่นโอ้ยนั่นผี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 อ๋อเราต้องแบบประมาณว่าหนีผีอะไรอย่างงี้ป่ะทุกคน อ๋อ ก็มาดิครับแบบไม่เคยหวั่นไหวเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้คือแบบ skill check โดนทุกจุดนะทุกคน ธูปเหรอ ธูปมันต้องไปทำอะไรวะ เดี๋ยว อะไรแดงๆเดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูนะครับทุกคนอะไรคือแดงๆ อ๋อต้องการนี่ เดี๋ยวผมทิ้งนี่ก่อนเดี๋ยวเก็บเครื่องดื่มเฮ้ย เฮีย หุยน่ากลัวจริง ทำอะไรไม่ถูกเลยว่ะ อ๋อเดี๋ยวเราจะมาเก็บนี่ครับ ไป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 อุ้ยผีอยู่นู่น โอ้เฮ้ยอะไรอะท่อเหรอ เราจะแบบค่อยๆย่องย่องปั๊บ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 สเต็ปปั๊บ นี่อะปากไปดิ หูยเสียงสวดโคตรหลอนเนี่ยทุกคน เฮ้ยผมว่ามันแบบคล้ายๆเกม Dead by Daylight หรือแบบอะไรเฮ้ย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  นึกว่าจะเอากู ก็แบบผียังแบบไม่กล้าทำอะไรอะครับน้องๆเนี่ย อันนี้คือแบบ skill check ไม่เคยพลาดนะครับทุกคน โดนทุกจุดอะ เนี่ยเป็นไงอะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเก็บยาอึบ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 กินยาอึบวิ่งวิ่งวิ่งดิ เอวิ่ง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 เอามาดิขึ้นลิฟต์ปั๊บจุกแบบดิจิตอลอ่ะขึ้นลิฟต์ปุ๊บปุ๊บยึกยักยึกยักหยิบน้ำมนต์ปุ๊บ หุยเฮียใจสั่นเลย โอ้ยมียามียามียาเอ้ยเดี๋ยวเก็บนี้ปั๊บ มียามียาเดี๋ยวเอายาก่อนเฮ้ยอย่าบอกนะมาอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมขอเก็บยานิดนึงเดี๋ยวฮิวเลือดนิดนึง โอเค คือจริงๆแบบผมเป็นอมตะนะครับทุกคนแต่แบบเดี๋ยวแบบเก็บของนิดนึงเดี๋ยวเพื่อนแบบเก็บมาไม่ให้ผมใช้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบใช้ให้แบบไม่อยากเสียน้ำใจก็เลยแบบใช้นิดนึง เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างเอ้ยอะไรยันเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเอาผมมันเอาผม เฮ้ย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 กินยาเฮ้ยเอ้ย อึ๊บ เราติดยานะวุ้ยวักกลับมาดิก็มาดิ งงไอ้นี่งงแบบเจอสเต็ปแล้วงง งงไปเลย อ่ะงงงงงงจุกงง นี่มันทรงอะไรใครว่าทรงอะไรมันงงอ่ะเดี๋ยว ลงไปที่เตายึกยักครับยึกยักยึกยักยึกยักอ่ะยึกยักยึกยักยึกยักตามมากินยา อ่ะยึกยักยึกยักยึกยักเอาแล้วเปล่า เอ้ยอะไรไม่รู้ ไอ้ยึกยักปิดประตูโอ้ยเฮ้อเฮ้อ เฮ้ออันนี้ฟันหนึ่งทีเฮ้ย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 โอ้โหยลงมาได้ยังไงอ่ะก็แบบจุกจุก งงผีงงเฮ้ยนี่มันทรงอะไรผีคงงงไอ้นี่มันตัวอะไรใครคืออะไรเฮ้ย กูโดนละอึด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 เอาเป้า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 เอาเอาทำไมหยุดนิ่งทำไมหยุดนิ่ง ทำไมหยุดนิ่งสับสน กระวนกระวายอะไรอยู่ตะกี้ ยาปะไม่ใช่ยา เฮ้ยเพื่อนช่วยกูหน่อยกูจะตายแล้วมันทำอะไรกันอยู่ เพียงยาเพียงยา เอาเพื่อนตายวิญญาณชุบเดี๋ยวฮิวเพื่อนนิดนึง อุ้ยคือแบบเกมมันแบบลุ้นระทึกจริงทุกคนคือแบบมันแบบ แต่แล้วยังไงต่อเอ้ยอย่าบอกผีมาผีมายึกยัก ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยกินยาบึ๊บฮึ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 บวิ่งฮึบวิ่ง ฮึบวิ่งมาฮึบวิ่งมาฮึบวิ่งมาอ่ะฮึบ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  อ่ะฮึบวิ่งมาดิ อ่ะฮึบวิ่งมาฮึบวิ่งมาเอาฟันหนึ่งทีอ่ะ อ่ะฮึ เพื่อนฮิวที เฮ้ยเพื่อนที่กูจูมาเกือบ40-50 ชั่วโมงแล้วทำไมมึงไม่แบบไม่แบบบูชาอะไรไหว้อะไรอ่ะมันจะได้ออกแล้วเนี่ยก็ตะกี้แบบจุกมาก็เกือบ4-5 ชั่วโมงแล้วก็แบบเพื่อนก็แบบไม่ทำอะไรเลยอ่ะ โอ้ย มันบีบหัวใจจริงอ่ะยึกยักทำยังไงต่อ เฮ้ยยึกยักหมุนไอ้นี่มันทรงอะไรมันวิ่งอะไรอ้าวเพื่อนเก็บวิญญาณ เพื่อนเก็บวิญญาณแล้วบูชาปั๊บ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  เดี๋ยวดูนะครับทุกคนผมจะเป็นอมตะและผมจะฟื้นขึ้นมา3 2 1เอ้าก็แบบฟื้นขึ้นมาได้ยังไงไอ้นี่มันทรงอะไรมันทรงอมตะหรือว่าทรงอะไร กรรไกรตะไบ เพื่อนขอยาหน่อยดิ โอ้เดี๋ยวเก็บไปก่อน อย่าบอกอันนี้วิ่งหนีผีมา อ้าว เดี๋ยว เราปิดประตูก่อนปั๊บ เราต้องปิดประตูนิดนึง ดูเอ้ยไอมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยมุดอึด เฮ้ยอย่าฟันดิฟันดิ โอ้ยฟันไม่ไหวอย่างงี้ฟันไม่ไหวอย่างงี้ฟันไม่ไหวปิดตู้ก่อน ฆาตกรแบบงงสับสนกระวนกระวายบอกเฮ้ยไอ้นี่มันทรงอะไรมันหนีไปได้ยังไงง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 งหมุนหาย ฆาตกรคงแบบว่าเอ้ยกูมาเจอกับตัวอะไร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 มาอะไร ตัวอะไรตามหรือเปล่า นี่มัน อะไรอะกับดักหรือ เดี๋ยวสักนิดนึงวางแบบพันสายสิญจน์สักนิดนึง มาเดี๋ยวเราจะเอานี่มีดอิโต้ไล่ฟันผีนะครับทุกคน คนสวดอะมีคนสวด ขอยาเหอะเพียง นะโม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 นะยายายา ยาปะ โอ้ เกม อ๋อนี่นี่นี่ยายายา ต้องยาแล้วจังหวะเนี้ย ปุ๊บปั๊บ เราจะเอากับดักวางไว้ตรงประตูให้เพื่อนนะครับ เพื่อนสวดอยู่แล้ว เฮ้ย ไม่ได้สวดไม่ได้สวด ต้องการทูบเคเค ก็ขอแค่บอกว่าต้องการอะไรเดี๋ยวก็ จัดให้เลยอ่ะ แต่ตอนนี้ผมเจ็บ แต่ขอยานะ อย่าบอกนะมาอีกแล้วอ่ะเฮ้ยนี่อึบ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 ฮึบกินยาอึบอึบอึบวิ่ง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  วิ่งวิ่งขึ้นลิฟต์วิ่งขึ้นลิฟต์เอาวิ่งขึ้นลิฟต์เอาวิ่งขึ้นลิฟต์ ลิฟต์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  ลิฟต์ลิฟต์อีกอะ โอ้ย คีย์บอร์ดมันเป็นอะไรมันทำอะไรมันช้าไปหมดเลยคีย์บอร์ดโอ้ อะดู คือแบบผมแบบจุกมา8 กว่า8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงแล้วก็แบบเพื่อนแบบไม่แบบบูชาอะไรเลยครับ ก็แบบจุกฟรีไปเลยก็ดูคะแนนดิคะแนนนี่อันดับหนึ่งของประเทศนะดู188อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับทุกคนโอเคครับถ้าเกิดน้องๆอยากพี่ทำเล่นเกมอะไรต่อสามารถเม้นบอกด้านล่างคลิปได้เลยครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ในการทำคลิปด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย